สวัสดีกันด้วยนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่ใน map Prop Hunt นะครับ เกมซ่อนแอบนะครับ วันนี้ผมมีจุดซ่อนแอบที่แบบโคตรจะแบบโคตรโคตรดีอะนะ เออมันอยู่ มันอยู่ มันอยู่ตรงนี้นะ ยังไงก็เนียนนะครับ แบบเนียนจัดจัดอ่ะขอเปลี่ยนอันเล็กก่อนเลย จำเอาเลยพ่อหนุ่ม รีบๆเลย เหลืออีกเจ็ดวิ อ่ะขึ้นขึ้นขึ้น เร็ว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 ยังไงก็หาไม่เจอนะครับ จุดจุดนี้เนี่ย มันเนียนจัดจัด ขึ้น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  โคตรจะเนียนเลยนะ คือแบบเนียนจัดดูที่ตรงนี้ เนียนเลย เนียนเลย เนี่ยเนียนเลย ทางขึ้นเนี่ย มันจะอยู่ด้านหลังทางเดียวเลยนะครับ เวลาคนขึ้นมาเช็คเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย มันจะบังไว้นะครับ มันจะมองไม่เห็นนะครับ มันต้องเช็คแบบละเอียดเลยอะถึงจะเห็นนะครับ ที่ตรงนี้มันก็เลยแบบนะ easy เข้ากลางเลย พอดีเป๊ะนะครับ กลมกล่อมตรงเนี้ยกลมกล่อม ไม่มีใครขึ้นมาเช็คเลยนะครับ ด้านบนเนี่ย สบายสบาย ถ้ามองจากด้านล่างเนี่ย จุดนี้น่าจะมองยากอยู่นะครับสวัสดีเพื่อน จะขึ้นมาแอบด้วยเหรอ <laughs> แอบแอบหน่อยพ่อหนุ่ม โอ้โห เด่นขนาดนั้นอ่ะ เออ แอบแอบหน่อย เอาเฮ้ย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 อย่าอย่าเดี๋ยวตายคู่พ่อหนุ่ม เดี๋ยวตายคู่ อย่าอย่าอย่าเออ ไปด้านหลังซะ ไปด้านหลังซะ เออ ไปด้านหลัง โอ้โห เด่นตั้งงานเลยว่ะ โคตรเด่น เด่นจัด ผมจะตายเพราะเพื่อนไหมนี่ ฮะ เพื่อนจะพาซวยไหมนี่ เฮ้ย อย่ากระโดดดิพ่อหนุ่ม โอ้โหหมอนี่มัน มันว้อนว่ะ นะ มันว้อนว่ะอ๋อฮ่าเดี๋ยวก็ตายคู่นะครับ ยังไงก็ตายคู่ ณ จุดจุดนี้นะครับ เอ็งทำอะไรเนี่ยพ่อหนุ่ม อุ้ย มีมาเสริมเออ <laughs> ผมว่าไปหมู่ว่ะ ยังไงก็ไปหมดนะครับ เฮ้ย โดนยิงไล่ โดนยิงไล่เมื่อกี้ โดนยิงไล่ อ่ะ โดน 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 เออ หนีกันไปซะ หนีกันไปซะ เฮ้ย ผมไม่น่ารอดว่ะ ขึ้นมาเช็คกันหมดละนะครับ โอ้โหเลยจะเชื่อ เหลืออีกห้าสิบวิสุดท้ายนะครับ ต้องรอดนะครับ ยังไงก็ต้องรอด จุดจุดนี้มันเนียนที่สุดเว้ย เนียนจัดจัด น่าจะรอดแล้วนะครับ ไม่มีใครขึ้นมาเช็คเลยอะ พบเหลือกี่คนนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พบเหลือห้าคนนะครับ ไปอีกหนึ่ง พบเหลือสี่แล้วนะครับ ตอนนี้ สิบสี่วิสุดท้าย ผมว่าผมรอดชัวร์ ยังไงก็รอดนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว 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 มีคนขึ้นมา มีคนขึ้นมา เอาขึ้นไม่ได้เหรอ สวัสดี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  <laughs> สวัสดีพ่อหนุ่มสวัสดีสวัสดี เนียนปะเนียนปะโคตรเนียนเลยอะแต่เพื่อนน่าจะรู้จุดแล้วนะครับตาหน้าเนี่ยไม่น่าจะแอบได้ละ ต้องหาที่ใหม่นะครับ ขอเป็น prop อีกได้ปะอยากแอบนะครับอยากแอบ โอเคโอเค กระถางต้นไม้เหรอเอออันที่จริงมันก็ได้อยู่นะ ทีนี้ผมจะแอบขอบขอบเลยอะริมริมเลยอะว่าแต่ตรงไหนดี แถวแถวนี้ละกันคนไม่น่าจะมากันนะครับขอบขอบริมริมอย่างนี้ อ่ะโคตรเนียนเลยว่ะ เฮ้ยเพื่อนอย่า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 เราจะตายหมู่กันไหมนี่ ฮะ <laughs> เราจะตายหมู่กันไหมนี่ เฮ้ย แปลงร่างเป็นเพื่อนได้ปะเฮ้ยไม่ได้เหรอ เออได้อยู่ในดูนี้อ่ะ สามคนเลยเพื่อนมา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  ถ้าไปก็ไปด้วยกันนะ เนียนเหรอฮะ มาด้วยกันก็ต้องไปด้วยกันนะพ่อหนุ่มถ้าโดนเจอเนี่ย ทั้งคู่ผมบอกเลยเพกคู่ มีคนตายใกล้ๆเลยเมื่อกี้ เฮ้ยมีคนมีคนมีคน เฮ้ยมันมองไม่ได้ว่ะหน้าจอมันได้แค่นี้ว่ะ เฮ้ยลุ้นจัดจัดลุ้นเกิน เฮ้ย เงาอะไรอ่ะ เฮ้ยระเบิด โอ้แย่ละ แย่ละ จำเอาเลยพ่อหนุ่มจำเอาเลย จุกดิจุกดิรออะไรอ่ะ กลมกลืน โอ้โหเห็นได้ไง เฮ้ยข้างๆเลยแล้วระเบิดใช้ยังไงนี่ มันใช้ระเบิดยังไงอะ <laughs> โดนเจอเฉย เฮ้ย เฮ้ยมันสู้ว่ะไอตัวนี้มันสู้ว่ะ เฮ้ยมีเดดาบ เฮ้ย เฮ้ยมันดุไอตัวนี้มันดุมันดุจัดอุ้ยอุ้ยผมจะตุย เฮ้ยทำไมมันแรงจังวะ โอ้โหเพราะโคตรดุเลยว่ะ เจอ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  เออหัวแตกไปดิ อะไรอะ อะไรอะ ห้าวิเฮ้ยไม่น่าจะทันว่ะ prop ชนะนะครับ คือแบบแอบโคตรเนี่ยเป็นอะไรอ๋อวิ่งอยู่นั่นน่ะ อ่ะขอเป็น prop อีกรอบเลยนะจะไปแอบที่เดิมเลย จุดที่ดีที่สุดของแบบนี้นะครับ อ๋อหาเฉย เอาทำไมผมไม่มีปืนอะไรเลยอ่ะ เฮ้ย มันก็ prop นี่ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยทำไมผมเป็นคนอ่ะ ไปไม่ทันว่ะไปฝั่งนู้นไม่ทัน ต้องมาฝั่งนี้นะครับ นี่บ้านหลังนี้ผมไม่เคยมาเล่นเลยอ่ะ โอ้โหไม่มีที่แอบเลยว่ะคือแบบ โคตรโล่ง โล่งเจ็ดเฉียด เฮ้ยผมรู้ละผมมีที่แอบละ นี่โคตรเนียน เนียนจัด เออเนียนจริง เนียนเกิน เออว่ะเมื่อกี้แล้วถ้าผมไม่แปลงร่าง ผมก็เนียนเลยดิ ผมก็เป็นคนไล่หาใช่ปะ ทำไมคิดไม่ได้วะเมื่อกี้ เออว่ะเสียดายจัดนะ เฮ้ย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  อยู่ๆก็โผล่มาอย่างนั้นเออ แต่โทษทีว่ะตรงนี้มันเนียนเกิน เฮ้ยอยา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  เฮ้ยหมอนี่มันช่ำว่ะ แต่สีแดงไงมันกลมกลืนเลยนะครับ แค่อย่าเช็คละเอียดเท่านั้นก็พอนะพ่อหนุ่ม เอ้ยไล่เช็คว่ะไล่เช็คว่ะ ยังยังเช็คไม่หยุดโอ้โห เฮ้ยผมกังวลว่ะว่าจะโดนเจอ <laughs> ตัวสั่นอย่ามีพิรุธพ่อหนุ่มอย่ามีพิรุธ ไอหมอนี่มันหาไม่หยุดเลยว่ะแถวๆนี้ มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ เสียวเหลือเกินเสียวเหลือเกิน ไอหมอนี่มันช่ำว่ะ ไปไหนแล้วอะ กระโดดโยงโยงอยู่เลย อ๋อใจคอไม่ดีเลยว่ะ ทำทรงช้ำเหรอฮะทำทรงช้ำเหรอ อ๋อจนได้นะจนได้ลุกดิพ่อหนุ่มลุกดิ อ๋อมันต้องกดขางระเบิดควันอ่ะ ก็เนียนต่อไปเลยสิครับ ก็เนียนต่อไปเลยสิเออ ผมต้องรอดนะยังไงก็ต้องรอด หนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับ อุ้ยยายายา โอ้ โอ้โห จุกไปดิ จุกไปดิ มันกระโดดขึ้นไม่ได้ด้วย แม่เจ้าโว้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย <laughs> จุก จุกจนหมดเวลา โอ้เหลือสี่เลือดเหลือสี่ เอาผมคนสุดท้ายอยู่เมื่อกี้ อ๋อน่าจะจุกให้นานกว่านี้ว่ะ อ่ะแถมแถมแถม ขอเป็นพ็อปอีกได้ป่ะฮะ โอเค โอเค อ่ะขึ้นที่เดิมเลย ไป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  ให้ไวเลยพ่อหนุ่มให้ไวเลยนะรีบจำเอาเลย ที่เดิมเลยที่เดิมเลยยังไงก็เนียนนะครับตรงนี้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยโคตรเนียน เฮ้ยมีคนขึ้นมาว่ะ มีคนขึ้นมาว่ะ โอ้โห อย่าอย่าอย่า อย่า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  อย่ามาเช็คด้านบนเด้อนะ พบเหลือหนึ่งคนสุดท้ายแล้วนะครับเหลือแค่ผมแล้วแล้วเวลาเหลืออีกสี่นาที อ๋อสาภาพ <laughs> ไวเกินนะแล้วเวลาเหลืออย่างเยอะอ๋อ ถ้าผมรอดเนี่ยคือแบบโคตรจะ โอ พี เลยนะ เฮ้ยเหมือนว่า เหมือนว่าจะไม่รอดว่ะเหมือนว่าจะไม่เนียน <laughs> เลยจะเชื่อ จบแล้วนะจบแล้ว คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปละบาย